สวัสดีครับ โอ้ยมื้อนี้ก็มีสินค้ามานำเสนอคือเก่าเด้อร้านไอเกษตรยุคใหม่นะครับหรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์ มื้อนี้ก็มารีวิวนะครับ เป็นคีบหลังคือเก่า คีบหลังนี่ครับ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย ครับรถเป็นรถ ไถฟอร์ดนะครับ ห้าพัน รถไถฟอร์ดห้าพันเด้อ นะครับรถก็ใช้งานปกติ ครับ ก็ สำหรับคันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสาม สองแสนสามนะครับ สองแสนสามราคาก็ต่อรองได้ ผู้ใดสนใจนะครับ รถไถฟอร์ดติดคีบนะครับ เป็นคีบหลัง ของหายากนะครับ ของหายากคีบหลังนี่หายากยัง สองแสนสามนะครับ ราคาต่อรองส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ เอกสารซื้อขาย ก็อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีคือเก่าครับ อยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ ร้านไอเกษตรยุคใหม่นะครับ หรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ